นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะได้ร่วมเปิดโรงพยาบาลสนามสมุทรปราการรวมใจ 5 WHA ที่อาคารคลังสินค้า โครงการ WHA Mega Logistics Center จังหวัดสมุทรปราการ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้รับการสนับสนุนจากบริษัท WHA Corporation จำกัดมหาชน เพื่อให้ใช้พื้นที่อาคารคลังสินค้าในการจัดตั้ง พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์โรงพยาบาลสนาม ขนาด 1,200 เตียง รองรับผู้ป่วยโควิด-19 กลุ่มสีเขียว ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล โดยจัดบุคลากรทางการแพทย์หมุนเวียนปฏิบัติงานประมาณ 40 คนต่อวัน และได้เปิดรับผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกจำนวน 100 คน นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนให้ใช้พื้นที่อาคารเพื่อเตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามที่รับผู้ป่วยที่มีอาการในกลุ่มสีเหลือง โดยให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพเข้าไปวางระบบ ซึ่งจะทำให้ลดความแออัดในการบริหารจัดการเตียงในโรงพยาบาล เพื่อรองรับผู้ป่วยกลุ่มสีแดงที่มีอาการหนักได้เพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขร่วมกับกระทรวงคมนาคม เร่งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่ เทียบเท่าโรงพยาบาลบุษราคัม โดยใช้อาคารแซทเทลไลท์ 1 ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ขนาด 5,000 เตียง ดูแลผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองได้เพิ่มมากขึ้น พร้อมเร่งทำการฉีดวัคซีนโควิด-19 ให้กับผู้สูงอายุ และในกลุ่มผู้ป่วย 7 กลุ่มโรคเรื้อรังให้มากที่สุด ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อลดอัตราการเสียชีวิต